สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการออมเนื้อนะครับนี่นะครับ เนื้ออยู่ในหม้อนะครับ นี่ครับเนื้อวัวนะครับ วันนี้จะออมเนื้อวัวครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่พริกอยู่นะครับ ครับเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อันนี้ก็เติมน้ำเข้าไปแล้วครับนี่ครับ เนื้อเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวของแท้เลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะให้ท่านดูเนื้อวัวไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยครับมีเครื่องนะครับ เราเตรียมเครื่องไว้แล้วนะครับ ก็มี มีเครื่องในด้วยนะครับ อันนี้เครื่องในนะครับ ตามด้วยอันนี้ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่ว แล้วก็จะมีผักนะครับ ผักที่เตรียมไว้นะครับ
ทุกคนค่ะดูเขาว่า
นี่ครับข้าวคั่วนะนี่ครับ หนูน้อยกำลังตั้มข้าวคั่วอยู่นะครับ
ทำด้วยขวดเบียร์
ตอนนี้ก็จะมาให้ดู นี่ครับ เนื้อนะครับ ตอนนี้กำลังจะออมเนื้อ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะจะใส่เครื่องใส่ ตอนนี้ก็รอรอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ปลาร้าลงไปนิดหนึ่งนะครับ ปลาร้านิดหนึ่ง ปลาร้านิดหนึ่งก็ตามด้วย ผงชูรสนะครับ ผงชูรสใส่เยอะอร่อยนะครับ ใส่เยอะยิ่งอร่อยนะครับ ผงชูรสนี่ใส่นิดหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวก็ทำการ คนนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ นี่ครับ หน้าตาของเนื้ออ่อมเนื้อนะครับ น่ากินมากครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ จะดูเครื่องครัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องครัวไปพร้อมเลยนะครับ วันนี้ก็ นี่ครับบริเวณครัวนะครับ อันนี้ก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำลงไปนิดหนึ่งเพื่อจะให้มันมีน้ำคลุกคลิกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ กดออกไปเยอะๆนะครับ คลิปนี้ ออมเนื้อครับ ออมเนื้อ ออมเนื้อวัวครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ น้ำก็กำลังจะเดือดอยู่นะครับนี่ครับออมเนื้อ ออมเนื้อวัวนะครับ นี่ครับ เนื้อวัวสดๆเลยครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเอา ผักลงนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะครับ ก็จะให้ท่านดู วันนี้ก็ถ่ายคลิป อ่อมเนื้อวัวครับ ครับน้ำก็กำลังจะเดือด
โอ้ย ไป
นี่ครับใส่เครื่องในไปด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องในวัวนะครับ ครับ อ่อมเนื้อวัวก็จะมีเครื่องในมีเนื้ออันนี้ใช้เนื้อติดมันนะครับเนื้อติดมันก็มันจะอร่อย แล้วก็เนื้อนุ่มนะครับเพราะมีมันแทรกอยู่ในเนื้อ ครับนะตอนนี้น้ำก็กำ